จาวตาลเชื่อมสอนรัฐเพิ่นว่านะครับ ตามป้ายเพิ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับแม่ค้าว่ารับคนละครึ่งพร้อม สวัสดีครับ
ไอสินค้ามันหมดนะคะพี่แต่ว่าหนูมีตัวอย่าง
อ๋อสินค้าหมดบ่ครับ โอ้นี่บอกเป็นแบบนี้
เนี่ยค่ะจาวตาลแบบนี้ค่ะ
โอ้แล้วก็เชื่อม
ใช้ แม่นค่ะ อันนี้เขาใส่ ลูกตาลที่มันแก่นะคะ
แก่จัด
มันแก่เขาเขาเอาไปเนื้อมันเขายี่มาเห็ดขนมมันบอ้แล้วเขาก็เสร็จแล้วเม็ด
โอ อันนี้ขาวๆทั้งในนี่มันคืออหยังมันเนี่ยเม็ดมัน
เม็ดมันอันนี้เขาเอิ้นว่าจาวค่ะนี่เม็ดมันเม็ดมันที่เขาที่เขาไปปลูกนะคะพี่ค่ะแล้วอันนี้เขากระเทาะเขากระเทาะออกชั้นหนึ่งเลยได้นี่อันนี้คือชั้นที่สอง
อ๋อจาวมันบ่ครับ อ๋อเม็ดมัน อื มเป็นแบบนี้ ครับครับ โอ้บ่
พอผ่านชั้นที่สองมาปุ๊บก็จะเป็นจาวตาลเลย้
โอ เป็นแนวนี้เนาะ
แม่น
แสดงว่า จาวตาลเชื่อมนี่หมดแล้วเนาะเหลือตั้งแต่ขนมตาลบ่ครับ
แม่นค่ะ
นี่บ่ขนมตาล
จ้า จ้า
เอาละคุณผู้ชมครับมาเห็นแล้วเป็นตะกินนะครับ
ขนมตาล
พี่น้องขายจังไดครับขนมตาล
ตาลแบบ ชุดละยี่สิบห้าบาท
ชุดละยี่สิบห้าบาทเอาผมเอาชุดหนึ่งนะครับ เด้อ งานสถาปนา อำเภอปรางค์กู่นะครับ งานเพิ่นขายอยู่งานสมโภชศาลหลักเมืองปรางค์กู่แล้วก็งานเฉลิมฉลองวัน สถาปนาอำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องเดี๋ยวผมสิลองลองกินให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับบาดนี้เอาละครับพี่น้องครับผมสิลองกินให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับบาดนี้ขนมตาลขนมตาลของอำเภอปรางค์กู่แท้ๆเลยบ่ครับเนี่ย
อ่อนเด้อค่ะ ค่ะแม่นค่ะตาลบางปูค่ะ
สมกับ สมกับเป็นอำเภอที่มีต้นตาลหลายเนาะ อืม โอ้หอมลูกตาลครับพี่น้องครับเบิ่ง หอนๆเลยครับ
ค่ะจ่าไม่ใช่ค่ะ
อืม เอาละเด้อครับพี่น้องผู้ใดอยากนี่ก็มา อำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขายอยู่หมองนี่ฮอดวันที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
วันที่ยี่สิบค่ะ
ขายอยู่ตรงนี้นะครับ หน้าที่ว่าการอำเภอปรางค์กู่ สิบห้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ก็มากินขนมตาลแล้วก็มากินจาวตาลเชื่อมนะครับพี่น้องครับ อ่ะไปแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิขอกินแบบอร่อยก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ